โยลองดูดิ
เนี่ยอุ้ยตรงนี้มันเป็นสระมันเป็นสระเลยใช่ไหม
ใช่หล่อเย็นอยู่ ลูกเรือโซนอีกแล้วครับกัปตัน
ไอ้ คุณริว แค่ระเบิดเฮ้ยแค่ปืนมันจะไหวเหรอ นี่เลยไหม
ไหน
อ่ะ
เออจัดเลย
ตามมาเลย
เดี๋ยวนะ warning lambda private property
ห้องกัปตันน่ะเหรอ
เฮ้ยผมอยู่ในห้องเครื่องกันเหมือนรู้เลยว่ากูจะระเบิดทิ้ง
เฮ้ยแต่จอผมไม่มีอะไรเลยนะ
<laughs>
ผมอยากจะลองเอาระเบิดโยนไปเฉยๆไงผมอยากรู้มันจะระเบิดหรือเปล่า
ลองดูดิ
เฮ้ยแสดงว่า
ผมโดดลงไปได้ไหมคุณโย
เจ้าของยานจริงๆมันควรจะขึ้นเตือนใน
ไม่ได้
จอของเจ้าของยานนะจะไม่ใช่แบบเป็นจอโล่ง
แล้วเจถ้าผมโยนระเบิดในยานเสร็จปุ๊บมันจะเป็นไรปะ
เอ้ย
มันก็ไม่น่าเป็นอะไรปะ
ไม่น่าเป็นไรใช่ไหม
เฮ้ยคุณโยผมลงมาแล้ว
เอ้า โดนลงไม่ได้วะเราจะขึ้น
ผมลงมาแล้ว
ไม่ใช่พวกเราก็เคยโยนเล่นกันหลายรูปแล้วเหรอ
ยังไง
ไอ้นักเจต้องปิดไอ้นี่ป่ะ
อุ้ยคุณโยโคตรหนาวเลยคุณโย
PDC ป่ะ
ชิวเหรอ
-60 เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ปิด
เอา
หนาว
PDC ก่อนดิ
เราจะขึ้นยังไง
ผมหนาว ไนโตรเจน
ปิดอะไรนะ
หนาว
ปิด PDC อ่ะ
ไม่แล้ว
DC
คุณเดลิวจะขึ้นยังไง
คุณโย
ไปดีเฟนต์อ่ะปิดให้หน่อย
ไนโตรเจนเหลวไนโตรเจนเหลวจริงด้วย
ผมถือ tractor beam รอแล้ว
ยาน
ปิดแล้วปิดแล้ว
เดี๋ยวมานี่ คุณลีไปไหนคุณลีมานี่หน่อย
เชี่ยแล้ว คุณโย
มาแล้วเหรอ
ครับ
ถึงแล้วถึงแล้วอยู่บนหัว
ผมมุดมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวนะ
เฮ้ยได้
หัวหรือทองมั้ง
เชี่ยเชี่ยหนาวหนาวจัดเลย
ตายคุณเดลิวตายก่อนเดี๋ยวผมดึงให้ดึงศพให้
เออเอานึงเอานึงเดี๋ยวมันหนาวเดี๋ยวมันก็หนาวสลบเดี๋ยวมันก็หนาวตายครับนึง
ได้เปล่า
เชี่ยหนาวจริงคุณโยผม
ตัว เอา
เดี๋ยว
confirm ไนโตรเจนเหลว
ไอพวกที่ซนเนี่ยถ้าตายเนี่ยไปตายแล้วไปเกิดไหนเนี่ย
เอาพี่ทอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายสบายมาก หนาวหนาว
อะไรลงไปแช่น้ำไฮโดรเจนเล่นเหรอ
-234อ่ะคุณ
ไอ้เหี้ย
ทำอะไรกัน
เชี่ยไนโตรเจนเหลว ก็สงสัยไง
ทำอะไรกัน
เป็นเหลวไฮโดรเจน
ว่าไอ เนี่ยไอเตาปฏิกรณ์ข้างหลังอะมัน น้ำมันคือน้ำอะไร
อ๋ออยากเช็คใช่ไหม
มันหล่อเย็นหรือเปล่าผมก็เลยโดดลงมาให้เช็คให้
คุณ
เชี่ยแล้วแบบ-272อะตอนเนี้ย
อยากรู้ว่าทำงานได้หรือเปล่าแล้วทำไมไม่ตายสักทีวะ
เชี่ย ไม้ผมแข็งแกร่งอยู่
เวฟจอดแฮงก้านะ
โอเคมันทำอุณหภูมินั่นเลยเหรอ
ถ้าผมยิงคุณดาริว คุณดาริวตาย แล้วผมดึงมาได้ไหม
น่าจะได้ตรงเนี้ยดึงได้ปะล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ถึงไหม
เดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยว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 ถ้าตายแล้วตอนนี้ดาริวไปเกิดไหน
เวลาเดี๋ยวผมก็บินไปเองก็ได้
ไม่มันก็ไม่ได้ตายแบบตายทันทีไงมันก็น่าจะ ติดคูลดาวน์เปล่า
ยิงให้สลบอ่ะยิงให้สลบ
ทำไม
ไม่อย่ายิงหัว
ทำไมฉันได้กลิ่นแบบว่ามันจะตายทันที
อ่ะผมหันหลังให้ยิงอ่ะยิงหลังผมก็ได้
ไม่ยิงขายิงขาอะไรเงี้ย
ยิงขาไงยิงขาไง
นายโยต้องใช้ระเบิด
เอาเมาก็ได้นี่นะ
เชี่ย
ไม่นายโยต้องใช้ระเบิด
ผม confirm เลยว่า เกมแม่งทำ
ไม่
ฮะยิงไม่ได้หรอ
นายโย ต้องใช้ระเบิด
ยิงไม่โดนเหรอ
มัน
ไม่เจ็บเลย
จะมีกรอบวินาศกรรมกลางทางใช่ไหม
ใช่
เอ้ยโดนแล้ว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 เออเบาๆเบาๆเบาๆใจเย็น
นี่ไง
ทีละนัดทีละนัด
เฮ้ยนี่ผมยิงทีละนัดนะ
70 ทำไมผมออก3-4นัดเลยวะ
เห็นออฟ
ปืนมันรัว
แต่เกมไม่แต่เกมมันทำละเอียดขนาดนี้เลยเหรอวะว่าน้ำหล่อเย็นคือแบบไอ้เหี้ยคือไนโตรเจนเลยอะ
เดี๋ยวเจอพวก สิ่ง
เดี๋ยวใครไม่นั่นครับ engineer มาแล้วครับ
มันเย็นจริงๆพอแล้วสองสองสองล่วงแล้วล่วง
เอาดึงศพขึ้นมาดึงศพขึ้นมา
ดึงไม่ออกติดอะไรไม่รู้
เฮ้ยได้อยู่เนี่ยมาอยู่
ทีมแพทย์ช่วยแล้ว
เอาอุ้มขึ้นไปนี่ดิอุ้มขึ้นไป medical
ไปเตียงเลย
อุ้มไปเตียงเร็วอุ้มไปบนเตียง เดี๋ยวไปติดซอกอีกไอ้เชี่ย
ไปเตียงต่อ
เตียงอยู่ไหน
นี่ ไม่ได้
เฮ้ยถ้าไม่โดดลงมาไม่รู้เลยนะว่าเกมมันทำแบบน้ำหล่อเย็นก็คือน้ำหล่อเย็นจริงๆอ่ะน้ำไนโตรเจนจริงๆอ่ะ
ให้คนเดิมอ๋อจะปัก
ปักก่อนใช่ไหมได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า
คืนแล้ว
ไม่ขึ้นชื่อเหมือนกันชื่อนั่นผม
อ๋อ
เอาว่ะคุณโยไปแล้ว
ชื่อผมก็
ตูม
เจมชื่ออยู่ข้างหลังนู้นปะ
เฮ้ย
เอายังปลอดภัย
ได้ยินเสียงปะ
ไม่รู้อะ
ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินดังแป๊กเลย
ดังแป๊ะเฮ้ยแสดงน้ำมันอันนี้มากเลยอะ
อะไรกันวะ
น้ำมันเย็นคุณโย-272นี่ผมเทสโดยตัวผมเองเลยเนี่ย ไม่มีใครเชื่อผมแล้ว
นี่ทำอะไรกันนะเอาระเบิด
เนี่ยดังแป๊ะ
อันนี้ดังปุ๊
เอายาแดง
ไอ้
ซ้ายกับพริบแดง
ไม่มีอะไรครับแค่เอาระเบิดโยนใส่เตาปฏิกรณ์
ปลอดภัยแน่นอน
ผมมั่นใจว่ามันคือเตานิวเคลียร์แน่นอนคุณโยเย็นขนาดนี้
A few moments later.
ไม่ประเด็นคือผมอ่ะนึกว่ามันเป็นแค่น้ำแบบเข้าใจว่าน้ำคือน้ำธรรมดา
ยาน
อ้าวนั่นไง
เจ๊จักรยาน
โอ้500 เมตร
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้คน ชนไม่หลุดอีกกูยืนเฉยหลุดเฉย
ไม่คนด้วย เฮ้ยชื่อกลับมาแล้ว
ชื่อกลับมาเลย
ชื่อกลับมาแล้ว
เมกะเมตรอยู่น่ะ
โอ้ยกูจะบ้า
ตรงไหนเนี่ย
อย่างนี้ไม่โคตรปวดเลย
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าติดตามอีกมากมายครับ
หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ